มันคือตัวอะไร
ลูกงูเปล่าไม่รู้
ไส้เดือนเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมหัวมันเป็นเงี้ย
ลูกงูลูกอะไรมั้งหรือไงไม่รู้
นี่ดูหัวมันนี่
เนี่ยที่เจนถามป้านุชว่าพลิกหลังบัตรมันจะมีเลขนี่เออศูนย์เจ็ดสามป้านุชบอกว่าไม่มี
ก็พลิกหลังนี่ไงเออใช่ไง เอาเหรอ เอาจะไปรู้เหรอเขาเขียนดูตรงนี้
เวลา เวลาทำอะไรอ่ะเวลาทำอะไรเกี่ยวกับ
เออ
ธนาคาร ถ้าไทยพาณิชย์มันจะมีข้างหน้า
เอออ๋อเหรอ
แล้วก็ข้างหลังแต่กรุงไทยมันไม่มีข้างหน้ามันมาอยู่ตรงนี้แต่อันข้างหลังจะตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอตอนแรกเขาจะบอกกันแต่ไม่รู้มันอะไร
อันนี้คือ เอออันนี้คือวันอันผลิตหมดอายุเนี่ยอันนี้คือปีหมดอายุ
เออ
แล้วกรุงมันต่างกัน
ทำไมมันตัวเล็กจัง
งวดนี้ก็ไม่ต้องเล่นเยอะเก็บตังค์ไว้บ้างเพราะเราไม่รู้ว่าจะได้ต่อหรือไม่ได้ต่อ
อืม
บอกไว้แค่นี้แหละ